เขาเจ้าอิหยังก็ โอ๊ย ตาย ข้อยก็ไปกดอันนี้ ข้อยกดหยังนี่ ข้อยกดเสร็จหยังเนี่ย สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนค่ะ สภาพก็คือหน้ามันเงียบๆ มากเลยนะคะ เพราะว่าอีสันไม่ได้ทาแป้งค่ะ ลงแต่ครีมนะคะ ทักทายกันเย็นวันเสาร์ค่ะ ผู้ใดอยู่แน่ มาเร็วๆ เมืองไทยนอนละบ่ เมืองนอกว่าใด ขอเสียงแน่ ทักทายกันสิ สิมาเว้าพื้นเรื่องการแต่งกายให้ฟังพี่น้อง เว้าพื้น กำลังได้ที่บัดหนึ่ง ได้ที่บัดหนึ่งก็สิมาเว้าพื้นคนเด้ เว้าพื้นคนย้อนหยังวะติ พูดเรื่องกางเกงขาม้าเนาะ คนเฮาการแต่งกายนะ มันบ่ได้ว่าแยกว่าเสื้อผ้าถูกแพงดอกพี่น้อง มันดูที่การตัดเย็บแล้วก็เนื้อผ้าเนาะ นั่นล่ะ กับรสนิยม เว้าพื้นตรงๆ เลย อันสำหรับข่อยนะ เสื้อผ้าถูกแพงหรือว่าแบรนด์หยังข่อยก็ใส่ได้เด้ แต่ว่าในสายตาเนาะ ย้อนว่าข่อยเกิดเป็นลูกช่างตัดผ้าเนาะ ยายข่อยก็มีร้านตัดผ้า ข่อยเคยเว้าสู่ฟังแล้วเนาะ ยายข่อยก็มีร้านตัดผ้า แม่ข่อยก็ตัดผ้าเป็น ข่อยเย็บจักรอุตสาหกรรมเป็นแต่ข่อย 8 ขวบ อันนี้บ่ได้คุยเด้ อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ แล้วเรื่องน้องสูบอะเนาะ ข่อยก็วิจารณ์มาแต่โดนแล้วล่ะ เรื่องการแต่งกายของนางนั่น คือบ่ถูกตา บ่ถูกสเปค บ่ถูกหยังข่อย นางมักใส่สูทนู่นนั่นนี่ แล้วล่าสุดนางก็ไปแสดง แม่นบ่ คืนใดวะ ใส่ชุดสูทที่มันมีลาย มันจะมีลายกลิตเตอร์สีทอง แล้วเป็นระยิบระยิบอยู่เป็นเส้นๆ เส้นๆ เล็กๆ ทั่วตัว แล้วก็ใส่กางเกงขาม้า มันก็บ่ได้ดูดีดอกพี่น้อง มันก็บ่ได้ดูดีดอก ละบาดนี่มาเบิ่งผยบ ผยบ ใส่กางเกงขาม้าสีขาวกับเสื้อสีน้ำเงินเมื่อคืนคือจึ้งมาก แล้ววันนี้ไปภูเรือคือมันจะมีอะไรนะ ถ้าจะเป็นเสื้อคลุมเหรอ จะเป็นอะไรนะ ย่อยๆ แล้ววันนี้ใส่ชุดสีขาว คนเฮาแต่งตัวมันก็ต้องเบิ่งลักษณะเจ้าของนำเด้ แม่นบ่ สิไปคิดว่าเจ้าของเป็นผู้นำแฟชั่น บ่ใช่นะจ๊ะ บ่ถูกนะจ๊ะ สภาพเจ้าของว่าเป็นอึ่งเผา ว้าย ผู้ใดนี่มา สวัสดีค่ะคุณชู สวัสดีค่ะคุณบุญกอง มาเด้อ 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 เว้าพื้นคน เห็นคนละข่อยคันปากยิบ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 อยู่เว้าพื้นตัว อันสภาพมันเบิ่งบ่ได้เนาะ แต่งตัวจังได๋ก็ โอ๊ย อย่าว่าเถอะเว้ย แต่งตัวจังได๋ก็ผู้ฮ้าย สาดว่ามันบ่ถูกตาละจังได๋ก็ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่นะพี่น้อง มันบ่ใช่พี่น้องจ๋า ขาม้าเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน รู้เจ้าเข้าใจบ่ แนมเบิ่งแหละ อันผู้หนึ่งล่ะมันเป็นอูยุอัญะ บ่มีสไตล์ บ่มีเทส มันบ่แม่นแค่ว่าบอสชายเพิ่นดอกพี่น้อง อัน แม้กระทั่งไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ลูกทีมคือกัน บาดนี้วันดีคืนดี เมียใส่ชุดแดง ชุดหมอลำซิ่งมาแบบสง่านะ ชุดนางสีแดงน่ะสวยนะ เอาจริงสำหรับข่อยมองอะคือสวย เป็นชุดหมอลำซิ่งที่สวย ผัวใส่หยัง ใส่ชุดลิเก โอ๊ ย ข่อยบ่รู้ว่าเขาจัดสคริปต์จัดโชว์จั่งใด คือบ่จัดให้มีการกันไปเปลี่ยนชุดให้มันมาเข้าธีมกันน่ะ สูมานำกันบ่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเบิ่งติดตามแม่นบ่ว่าเขาจัดสคริปต์ผู้ใดสิมาร้องเพลงใดและแต่งตัวเป็นจั่งใด ผัวใส่ชุดลิเก เมียใส่ชุดหมอลำซิ่ง โอเค เพิ่นสิว่าขายคำว่าหมอลำลิเก มันก็บ่เข้ากันโพด ลางเทื่อเมียก็จัดเต็ม ผัวก็จักแม่นใส่ชุดอีหยัง เขาเจ้าบ่ผ่านอีหลีเด้อเรื่องการแต่งตัวนี่ ให้ข่อยเว้าซะคักๆ <laughs> ผู้ใดนี่ อันชื่อหยัง เดี๋ยว เอามาใกล้ๆ ก่อน อ่านบ่ออก เดี๋ยวข่อยต้องเปิดโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพื่อสิอ่าน อันนี้เด้ สายตากะสั้น อัน คุณนัท อานัทซื่อๆ เด้อ เว้าคือคักว่าซั่น กะอีหลีเนาะ กะฉันเว้าอีหลีเนาะ ฉันสิตั้งขาตั้งกล้องแล้วข่อยสิอ่านคอมเมนต์ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวอย่าฟ้าว แป๊บหนึ่งเด้อ ห้ามเวียนหัวนำข่อยเด้อ ข่อยขาตั้งกล้องข่อยแฮงไฮเทคอยู่เนี่ย มาแล้ว อัน แก๊งเขาเจ้าน่ะแต่งตัวบ่เบิด บ่เป็นเบิดทีม เบิดแก๊งเบิดทีมน่ะจักแม่นแต่งตัวอีหยัง ข่อยเห็นแล้วข่อยละเคียงว่าซั่น ข่อยหนหวย เฮาสิเป็นนักแสดงเนาะ เสื้อผ้าหน้าผมมันต้องจัดเต็มแม่นบ่พี่น้อง เสื้อผ้าหน้าผมต้องจัดเต็มเด้ในการสิไปขึ้นเวทีโชว์ใดๆ บ่แม่นว่าสิใส่ชุดคิดว่าเจ้าของหล่อ หล่อสูบ่ปรึกษาไผ สูสิเอาแต่สไตล์เจ้าของบ่ได้นะคะ ข่อยเห็นแล้วข่อย โอ๊ย รับบ่ได้ อันถ้าว่านักร้องในวงเพิ่นก็ใส่ชุดหยังก็ใส่กระโปรง อันใส่กระโปรงยีนแปะแจ๊ะ อันยีนสีดำ อันมีโลโก้ บ่คือ แต่งโตราคาถูกนั่นพี่น้อง ราคาถูกในที่นี้ในความหมายข่อย หมู่เจ้าก็ฮู้นะว่าในราคาถูกในความหมายข่อยบ่ได้หมายถึงว่าราคาที่เป็นตัวเงิน แต่หมายถึงรสนิยมที่แบบว่า จักแม่นอีหยัง ถ้าภาษาอีสานบ้านข่อยก็ว่ามายุ่มมาย่วย อันฝีเย็บก็สิเป็นมายุ่มมาย่วยนะ ลูกช่างเนาะ ลูกช่าง ลูกช่าง <laughs> บาดหันไปทีมอัน พยบ เด้อ ว้าย คอสตูมเขาเจ้าเป๊ะคือหยังนี่ ทั้งที่การประดิษฐ์หรือการอะไรน่ะ เขาเรียกอะไร ชุดหมอลำ ชุดหางเครื่องเนาะ ก็สิประมาณ นู่นนั่นนี่ เซฟอะไรก็เซฟได้ แต่ว่ามันเป๊ะออกมาแล้วภาพมันสวย มันดูแพงนะ มันดูแพง โอ้ย ชุดเฮียนนั่นจักเป็นอีหยัง ก็สิว่า โอ้ย เลยาแม่นแล้ว มึงอคติ มึงเว้าหยัง มึง อันเขาเฮ็ดหยัง มึงก็บ่ถืกตา ก็มันบ่ถืกตาอีหลี งาม ข่อยก็ว่างาม ชุดสีแดงนางใส่ออกมาน่ะ มันก็สวย อันหลังๆ มา ตั้งแต่นางเลิกกับผัวอันเก่านางนี่ นางแต่งโตบ่ผ่านจักเทื่อ เว้าซื่อๆ ซะ ในสายตาข่อย ในสายตาข่อยเด้อ แต่งตัวนี่คือบ่ถืกโบกตาข่อย แต่กี้นางเป็นคนแต่งตัวสวยแล้วดูสง่านะ ตอนที่อยู่กับผัวเก่านะ ตอนที่อยู่กับผัวเก่านางแต่งตัวสง่ามากสำหรับฉันนะ อันแต่ว่าชุดแดงหมอลำที่นางออกมาแสดงคืนก่อนนั่น ที่ผัวนางใส่ชุดลิเกนั่น ฉันก็ว่าชุดนั้นสวย อัน แต่พออันนี้ พอผัวใส่ชุดลิเกออกมาแล้วมันบ่ได้แมตช์กัน ถ้าย้อนไปถึงอดีตเมื่อก่อนน่ะ ที่นางเฮ็ดกลุ่มปิดอยู่บ้าน โควิดนั่น ชุดนางคือแบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ ข้อยยังมักชุดนางที่เป็นชุดไอ้เหมือนปลากัดเหรอ ที่เป็นแดงแล้วก็แถบน้ำเงิน ไอ้เป็นน้ำเงินเหมือนผ้าอะไรนะ ผ้าคราม แล้วมันจะเหลือบกับแดง มันเหมือนปลากัดนะ ชุดปลากัดนะ ข้อยก็มัก แล้วก็ชุดลายลูกกวาดนางก็คือเป็นตาฮัก ชุดเสื้อผ้านาง แต่ว่าคู่มื้อนี้ โอ๊ย จักแม่นใส่อีหยัง ข้อยสูน <laughs> ข้อยคันแข้วนำเขา คอสตูมนี่คือบ่ผ่านมากเลย ถ้าว่าสาวนักร้องที่มาจากคู่แฝดน่ะนะ ที่มาจากคู่แฝดเก่า ก็ใส่ เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ที่เป็น มันจะเป็นกลิตเตอร์หรือเปล่า ไอ้ที่เป็นเกาะอกเหมือนเสื้อชั้นในเฉยๆ น่ะ ที่มันห้อยๆ ที่เด็กๆ เขามักใส่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ใส่แต่จั่งซั้น บางทีน่ะ การแต่งตัวเซ็กซี่วาบหวิวมันก็บ่ต้องขนาดนั้น บ่ต้องขนาดนั้น อย่างเสื้อซีทรูใช่ไหม แล้วเขามีเกล็ดเลื่อมที่ปักเป็นหน้าอก แล้วช่วงตรงนี้ตรงนี้มาน่ะ มันก็คือมันสวยนะ แต่ว่าใส่ถ้ามันเปิดหลายน่ะ มันก็บ่สวย มันบ่สวย มันบ่เลิศนะคะ อันเมื่อก่อนนางเป็นไฮโซใหญ่ เดี๋ยวนี้ไปเสริมสวยแทนที่สิงามกว่าเก่า ยายอยากไปออกเสื้อเขาเลย เดี๋ยวเขาจะฟ้องเจ้า ยิ่งเลยฟ้อง โอ้ แล้วแต่แม่มันสิว่าล่ะ ว่างปานนั้นติ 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 ว่างข้อยก็สินั่งเซยอยู่เฮือนคือแม่ใหญ่เลดี้นี่แหละ <laughs> ข้อยก็สินั่งเซยอยู่นี่แหละ นี่มีตำบักหุ่งกินเนาะ แม่นบ่ ข้อยก็สิจัดปาร์ตี้ ข้อยกิ๊บเก๋พุ้น ซาเก็บวันที่ 19 เอ้ย วันที่ 9 ไผสิไปก็ไปเด้อ ตำบักหุ่งข้อยก็มี หมอลำข้อยก็มีเบิ่งเด้ หมอลำก็เป็นคนในสังกัดข้อยเด้ โทรปุ๊บสั่งปั๊บ เจ้ ซื้อตั๋วแล้วเด้อ ว่าซั่น โอเค เจอกัน จบปุ๊บ แย่ หมอลำข้อยก็พร้อมเต็มที่ เป็นตาหน่าย บ่มีผู้คือ <laughs> บ่มีผู้คือ <laughs> บ่มีผู้คือ คือคอสตูมนี่มัน เอ้ย บ่มี ก็ให้วิจารณ์เลยเนาะ ก็สิ ถ้าผู้ฟังนี่ก็สิเอาไปปรับปรุงอยู่เด้ เสื้อผ้านี่บ่ผ่านอีหลี ข้อยเห็นแล้ว กางเกงขาม้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ขาม้านะ ไม่ได้ มันไม่ใช่นะ มันบ่ใช่ เฮาก็ต้องเบิ่งเฮาเด้ว่าเฮาสิใส่อิหยัง มันค่อยสิคือเด้ เฮาต้องเบิ่งอันสรีระเฮาเด้ เพราะว่าด้วยความหุ่นเฮาบ่สมส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความหุ่นเฮาบ่สมส่วนน่ะ เฮาก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่แบบว่ามันเป็นแนวของเฮา อันแนวของเฮานี่คือใส่ออกมาแล้ว แล้วมันดูดีนะ ไม่ใช่แนวที่เฮามักนะ บางครั้งเราก็ไม่ได้ใส่อย่างที่เรามักนะ แต่ว่า อันเฮาใส่ที่ให้มันดูดีน่ะนะ บางบ่ว่างก็ซ่าง ยายอย่าไปออกสื่ออีหลี เขายิ่งขาดเงินไปเลี้ยงผัวเด็กน้อยเขาอยู่นี่ล่ะ เจ้าคือกัน อย่าฟังแม่นจังซี้แม่ เออ นั่นล่ะ บ้านข่อยบักหุ่งหลายๆ เด้ บ่เป็นหยังดอก บ้านข่อยบักหุ่งหลายๆ พี่น้อง บักหุ่งอิตาลีโลละ 6 บาท บ่ได้กินบักหุ่งไทยมาโดนแล้วจ้า บักหุ่งแขกจ้า ฮ้านแขก บักพริกก็มีกินเด้อค่ะ คู่มื้อนี้ยุโรปพัฒนาเด้ ถ้าว่าซั่นแม่ใหญ่เลดี้ลาวสิเสยเตยไว้อยู่ติ อันสมัยก่อน สมัยก่อนบักพริกโลละ 18 ยูโรพี่น้อง ทุกมื้อนี้เหรอจ๊ะ สั่งเอาค่ะ ไปร้านแขกนะคะ จะเอากี่สิบโล พริกโลละ 6 ยูโร ใส่ตู้เย็น ตู้เย็นข่อย 300 ลิตร 3 ปีก็เพิ่นเบิดอยู่คู่มื้อนี้ บ่ได้ยากดอก นะคะ อัน คาถาเบิ่งว่าผัวเก่าเฮ็ดเนี่ยแบบ คาถาเบิ่งว่าผัวเก่าเฮ็ดแบบนี้ไหน เขาก็เฮ็ดตาม มันเต้นไปเต้นมาจูบกัน เต้นไปเต้นมาเช็ดน้ำเหลือง <laughs> ว้าย ก็มีอยู่ส่ำนั้น จักหน่อยก็ไปเต้นอิหยังก็รำวงวะ อันจักหน่อยก็เต้นรำวง ก็ว่าบ่มีคนจ้าง จักไผสิจ้าง จักสิว่าจั่งใดเนาะ เออ ข้อยก็บ่มีความสิเว้านำคือกัน ข้อยอยากหัว <laughs> ข้อยอยากหัวแหม ถ้าเขาว่าให้ก็เครียด ถ้าเขาว่าเขาเว้าความจริงก็เครียด แทนที่สิแบบว่า มันก็แม่นความเพิ่นเด้เนาะ อันนี้มันบ่สวยเนาะ อันนี้มันบ่เลิศเนาะ รสนิยมบ่ดี อีหลี รสนิยมบ่ดี ก็เว้าหยังผิดแน่นี่ บ่ได้สิเป็นหยัง ก็วิจารณ์ความจริงเนาะ เออ ก็เว้าเรื่องว่ารสนิยมบ่ดี แต่งโตมันบ่ถูกต้อง ถ้าว่าซั่นเขา อันเวลาไปอิหยังก็รายการหยังก็ The Face เขาจะมีคอมเมนเตเตอร์เหรอ ใช่ไหม The Face เขายังมีคอมเมนเตเตอร์เลย แต่งตัวอย่างนี้มาได้ไง เดินอย่างนี้ยังไง จะไปตามควายเหรอ เขายังว่าจังซี่ โอ้ย ยูทูบ อิหยังก็บ่ได้ย้านจำยูทูบบล็อกข่อยดอก เมื่อกี้ข่อยลงคลิปอันโฆษณาฝรั่งไป มันให้ข่อยติดเหลืองแล้ว ที่จริงติดเหลืองมันไม่ต้องลบก็ได้ดอก แต่ข่อยลบออกไปซื่อๆ นี่ล่ะ อัน The Face เขาก็ยังมีคอมเมนเตเตอร์เนาะ ว่า เออ แต่งกายเป็นยังไง เหมาะสมกับบุคลิกการแสดงออกดีไหม อันนี้โว้ย จะคอมเมนต์ได้สิกล้าคอมเมนต์ล่ะ อันถ้าคอมเมนต์ไปก็สิฟ้องเขา โอ้ เป็นบ้า แทนที่สิรับน้อม น้อมรับค่ะ เสื้อผ้ามันเป็นอย่างนี้นะคะ มันโอเคค่ะ ยอมรับว่าเราเรียบเรียงไอ้สคริปต์งานผิดค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้เนาะว่าสคริปต์จั่งใด แต่ข่อยที่แน่ๆ ข่อยเห็นชุดลิเกกับชุดหมอลำแดงอันขึ้นไปคู่กัน โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่ได้ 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 หลายวงเขาก็แต่งตัวสวยอยู่ อัน อันเว้าเรื่องชุดมาอีกเลย บ่ได้วิจารณ์แต่วงนี้เด้อ อันเพลงใหม่ที่ว่าอิหยังเกาะ อันของสาวน้อยที่สามสาวมาโชว์แม่ใหญ่จิน วิจารณ์แม่นเบิดหรอก ข้อยบ่ได้สนใจดอก อันแม่ใหญ่จิน อันฝ้าย กับไผอีก แม่แก้ม ออกมาสามคนนั่น ชุดตั้งแต่ตัวช่วงตัวลงมาไปถึงรองเท้าน่ะโอเคนะ แต่ใส่หมวกบาดนี้ พากันใส่วิกผมสีทอง แต่ใส่หมวกบาดนี้ สายตาข่อยแนมว่าจั่งใด รุงรัง ถอดหมวกถิ่มค่ะ เซ็กซี่ไปเลย อีหลี สิคาวบอยก็บ่คาวบอย มันคาวบอยบ่ได้เพราะหยัง อันชุดนั้นมันเป็นหมอลำแล้ว ชุดมันเป็นวิบวับวิบวับเหมือนอยู่ในบาร์แล้ว มันก็ต้องปล่อยผมยาวเซ็กซี่ใช่ไหม เพราะเขาใส่วิกผมสีทองกันใช่ไหม ไปใส่หมวกเป็นสไตล์คาวบอย อันนี้ข่อยก็ขัดตากับคอสตูมคือกัน เว้าเรื่องคอสตูมนี่ข่อยเห็นข่อยสูนเลยตั๊ว ข่อยแฮ่งเป็นต้นคนตาซัง ข่อยเป็นคนเยอะ วิวเมสเสจ เวลาเขาแนะนำยังสิลาออกเฟซโสโลด เขาก็สิบอกว่ากูไม่ได้เลือก กูไม่ได้เสือกเรื่องของมึงนะ ขอบคุณที่ออกมาด่าทั้งผัวทั้งเมีย อะไรวะ เสือก ข่อยเห็นแล้วยาย ตัวจริงน่ะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆ บ้านข่อยเดียว บ่ติ แสดงว่าบ้านเจ้าอยู่แถวนั้นติ บ้านแม่ข่อยอยู่ชานุมานเด้อ อันลาวเคยไปซื้อไอ้น้ำยาขูดส้นตีนอยู่อันบ้านอันนั้นอยู่ มื้อนั้นเพิ่นไปเดินฟิวเจอร์หัวหิน มึง กูเสียดายเด้ เงินดี ค่อยมีเงินเขาก็บ่ไปเฮ็ดหยังหรอก เฮ็ดอิหยังวะ มื้อนั้นเพิ่นไปเดินฟิวเจอร์หัวหิน มึง กูเสียดายเด้ เงินดี จะค่อยมีเงินเขาก็บ่ไปเฮ็ดหรอก เฮ็ดมา อ๋อ อันเว้าเรื่องเฮ็ดหน้าบ่ แม่นบ่ หน้านางนั่นหมู่ข่อยบอกว่า ยันฮีเอาอยู่ 100,000 นางเป็นคนแก้มตอบ เขาว่าไปเฮ็ดแก้ม แต่ว่าข้อผิดพลาดของนางคือนางไปเปิดหัวตากับฉีดไขมันหนังตา ว่าซั่น เพื่อนข่อยเป็นสายศัลยกรรม เป็นมาดาม มาดามอีหลี ผัวติดเศรษฐีท็อป 10 อยู่ในสวีเดนอีหลี นางเป็นคนแบบว่ามักเฮ็ดจังซี้นะ นางผิดพลาด นางคงถืกเขาตั๋วนั่นแหละ นางคงถืกเขาตั๋วนั่นแหละ เออ ข่อยสิอ่านคอมเมนต์อยู่นั่นนะ อยู่นี่หรอก อยู่นั่นข่อยอ่านบ่เห็น ข่อยสายตาสั้นพี่น้อง ข่อยใส่คอนแทคเลนส์อยู่ แต่มันกลับยังไม่ใช่นะ คนอื่นแก่แล้วสายตายาวนะ ฉันน่ะแก่สายตาสั้นนะ เพราะว่าเป็นคนสายตาสั้นเยอะมาก สายตาสั้น อ่านคอมเมนต์บ่เห็น ขออนุญาตเปิดเครื่องนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อันหน้านางน่ะ 100,000 ยันฮีก็เอาอยู่ แต่ถ้าไผมีปัญหาอีหลีนั่น เพื่อนข่อยแนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลมา รามา เพราะคุณหมอน่ะไม่ได้อยากได้เงินหรอกว่าซั่น เออ เพื่อนข่อยว่า นะคะ คอมเมนต์ในนี้มันก็ขึ้นช้าแหม มันอ่านบ่ทันคืออยู่หั่น ยายใจอยากไปออกสื่อเขา เดี๋ยว อ๋อ อันนี้อ่านแล้วเนาะ ในนี้มันก็ขึ้นช้าเนาะ ในนั้นมันขึ้นเร็ว แต่มันก็มองไม่เห็นไง นั่นล่ะ ก็มาขึ้นเม้ามอยกับพี่กับน้องไปซั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ว่างลูกค้าเทสันนะคะ เปลี่ยนความตั้งใจของอ้ายได้บ่ โทรมาเว้ามาต่อฮอดยามบ่มาเด้ออ้าย นี่ก็สิค้อนฟาดคอมันอยู่ ศูนย์ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ ได้เบียร์ไปแล้วกระป๋องหนึ่ง เอาจริงๆ ชีวิตข่อยนี่เหมาะกับยูทูบกับอันนี่ล่ะ ไปไลฟ์ติ๊กต็อกก็บ่ได้ลงกินเบียร์ ไลฟ์วันดีคืนดีมันก็เตือนฉันแดงปิ๊บปิ๊บ ไลฟ์แม่มดอกว่าซั่นดอก ศูนย์เว้ย ศูนย์เว้ย ไลฟ์ไปก็บ่ได้อิหยังดอกอยู่นี่นั่น เพราะว่าติ๊กต็อกบ่ได้เปิด ติ๊กต็อกบ่ได้เปิดนะคะ อยู่สโลวีเนีย อันยุโรปนี่ติ๊กต็อกเปิดบ่กี่ประเทศเด้อ อันติ๊กต็อกนะโยนยามไลฟ์โยนของขวัญอิหยังจั่งซี้ได้อยู่ แต่เฮาก็บ่ได้อยากโยนของขวัญอิหยังมากมายเนาะ อันหลายคนหมู่ที่เฮ็ดมาก็เพิ่นก็อยากปักตะกร้า แต่ว่าในยุโรปไม่ได้เปิดปักตะกร้านะ สำหรับหลายๆ คนที่เขาเจ้าไลฟ์ติ๊กต็อกแล้วเขาปักตะกร้า อย่างคนไทยที่ว่าเทศกาลเจนนี่ทุกวันนี้แม่นบ่ เฮาเห็นแหละว่าเพิ่นปักตะกร้า แต่เฮาซื้อบ่ได้เด้ เฮาซื้อบ่ได้ แม้กระทั่งโยนกล่องของขวัญ เวลาโยนอันไอ้เข้าไปในกลุ่มแม่นบ่พี่น้อง เฮาอยากโยนกระจายไปจั่งซี้ เฮาโยนไปเขาเจ้าก็ได้กล่องเปล่า แม่นเขาโยนมาเฮาเก็บบ่ได้คือกัน ยกเว้นโยนให้เป็นดาวเป็นดอกไม้อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นยุโรปปิด มีเปิดประเทศเดียว ไสวะ อิตาลี อิตาลีน่ะ ติ๊กต็อกเปิด อิตาลีน่ะอิสระมากเลย ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก แล้วก็ยูทูบ บ้านข่อยนี่เฮ็ดนี่ล่ะ ม่วนแล้วนะคะ อันนี้เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แต่ว่าในโทนบ้านฟ้าอยู่เฟซบุ๊กข่อยก็มีวิธีของข่อยนั่นละ เราอยู่รังสิต อ๋อ นึกว่าอยู่บ้านบ้านนอก เราอยู่รังสิต อ๋อ นางอยู่รังสิต ข่อยอยู่ลำลูกกา บ้านใกล้ๆ กันนั่นแหละจ้ะ แต่เขาอยู่บ้านหรู เขาอยู่บ้านทาวน์เฮาส์ เห็นอยู่ฟิวเจอร์ ว่าซั่น อ๋อ จ้ะ ข่อยก็บ่สันทัดดอกพี่น้อง ข่อยบ่แม่นไทยกรุงเทพฯเนาะ ข่อยก็บ่สันทัดกรณี แต่บ้านนอกอีสานข่อยก็บ่รู้คือกัน ข่อยน่ะสันทัดไส ปราจีนบุรี เป็นเด็กปราจีนมา 10 ปีนะเนี่ย สันทัดกรณีปราจีนบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโลตุส โลตัสนะคะ คุณดอกบัว แม่ใหญ่บัวบานบ่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาเว้าพื้นด้วยกัน เออ แวะเข้ามาเว้าพื้น เห็นอะไรที่มันเคืองตาไม่ถูกใจก็เว้าพื้น อะไรที่มันดีเราก็ชื่นชม ก็บอกว่าแต่ว่าถ้ามันบ่ถูกใจนี่ก็ให้เว้าแหน่จักหน่อย บ่เว้ามันนอนบ่หลับ มันเป็นฮึบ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  ก็เป็นสายสาระแนเนาะ ชอบสาระแน อันนี้ได้เบียร์ป๋องเดียวเด้อ ถ้ามันสองป๋องนี่สิหยุดอยู่ แต่ว่ากินแค่นี้แหละ อันยามคืนนั่น เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง ยามคืนถ้ากินแอลกอฮอล์ ยามคืนถ้ากินหลายนั่น เดิกๆ มาบัดอยากกินน้ำเย็น อยากกินน้ำเย็นละบัดนี้ ลุกขึ้นมาเตะจ้าเตะไส้ไปเลยจ้า แต่ว่าโดยปกตินะข้อยไปกินเหล้ามื้อใด ถ้าหมู่เจ้าสิเห็นข้อยไปข้างนอกก็คือ เย็นคืนวันจันทร์อังคารพุธนะคะ จันทร์อังคารพุธนี่สิออกไปกินเหล้า ข้อยสิมีวันของข้อยเด้ ชาวบ้านเขาไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่นบ่ บ่ มาริบอร์เป็นเมืองนักเรียนพี่น้อง ถ้าเจ้าไปวันศุกร์เสาร์นี่ เด็กน้อยนักเรียนมันสิกลับบ้านไปเอาของบ้านพ่อมากิน สวัสดีจ้าเลยา มื้อนี้ทันไลฟ์สดทั้งเทื่อเนาะจ้ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ คุณชิซุกะ อันซุ่งบ้าซุ่งสีขึ้นซื่อๆ ดอกจ้ะ ก็เลยมาขึ้น ซุ่งสีขึ้นลูกค้าเท ลูกค้าเท ก็อยู่บ้านกับลูกสองคนก็เลย โอ๊ย ลูกก็เล่นเกม ก็เลยหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินแล้วก็เลยจักสิเฮ็ดหยัง บ้านนี้เปิดไปคลิปพ้อ ก็ยังว่าไปคลิปพ้อ เห็นเขาเจ้าแต่งตัวปะ แต่งตัวขัดตา ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ขึ้นเว้าแวะๆ อยู่นี่ล่ะจ้า เนาะ ที่แรกมื้อนี้ว่าสิไปย่างตลาดเช้า ว่าสิไปถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้ แต่ว่าข้อยมีลูกค้านัด 10 โมงเช้า ข้อยก็เลยบ่ได้ไปไส แต่มื้ออื่นมันสิมีตลาดเช้านะ ตลาดยิปซี ต้องเบิ่งก่อนว่าพ่อใหญ่อ้วนสิอยู่เฮือนบ่ สิมีคนพาไปบ่ ถ้าว่าซั่นก็สิโทรหาหมู่ แต่มันอากาศหนาวก็เลยขี้คร้านย่างนะ มันอากาศหนาวขี้คร้านย่าง ยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นก็คือหมู่เจ้าเห็นล่ะ เวลาตื่นข้อยเนาะ ข้อยก็สิตื่น 8 โมงแหน่ 10 โมงแหน่ เที่ยงแหน่ แล้วแต่อารมณ์และทรงผมของข้อย ถ้าข้อยมีลูกค้านัดเช้าข้อยก็ลุกเช้านะ ถ้าข้อยมีลูกค้านัดเช้าข้อยสิลุกเช้า แต่ว่าเดือนหน้านี่ เดือนหน้าหลังจากประมาณวันที่เท่าใดวะ 5 6 7 ข้อยอาจสิไปประจำการซาเกร็บก็ได้ เพราะว่าฮ้านนั้นเขาตกแต่งใกล้สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องไปเบิ่งไปอันนี้จักหน่อย แต่วันที่ 9 ข้อยก็มีงานอยู่ซาเกร็บ ก็เลยคิดว่าช่วงเดือนพฤศจิกานี่ ก็สิบ่ได้ประจำการอยู่สโลวีเนียปานใด ก็สิไปประจำการทางโครเอเชียเนาะจ้ะเนาะ คนหลายบ้านพี่น้อง หมาหลายล้านก็แล่นหลาย แล่นหน้าแล่นหลังน่ะเนาะ ถ้าเบิ่งลูกชายเจ้าเด้อ ไอ้กองมาอยู่กับครูชินจังไปเมืองนอก คอยเบิ่งเด้อเพื่อนไปตามหอบเงินมา เว้าเรื่องครูชินจังกับก้องวายุเนาะ แต่เว้าถึงว่าอีหลีแล้วนั่นนะ วงนี่เพิ่นก็มีแสงเบิดคุคนนะ แม้กระทั่งไอ้น้องอะไรนะ น้องเบนซ์ใช่ไหม น้องเบนซ์ใช่ไหมที่เป็นแอดมินน่ะเนาะ เขาก็สนับสนุนมีแสง แม้กระทั่งแม่ครัว แม่ครัวก็เสียงดี มันบ่แม่นว่าแค่เรื่องเสียงดี เสียงดี แต่ว่าข้อยมองว่าวงมันบ่ได้ใหญ่เกินไป โอเค อาจจะพูดว่าวงใหญ่เล่น 5 ชั่วโมงนู่นนั่นนี่ แต่ว่าในปริมาณคนคือเฮาแบบว่าดูแลทั่วถึงอะนะพี่น้อง ก็เลยกระจายความสำคัญให้ได้ทุกคนแม่นบ่ล่ะ แล้วทุกคนก็รู้จักสร้างตัวตน เขาเจ้าค่อนข้างสิเป็นคนรุ่นใหม่นะพี่น้อง เขาเจ้าค่อนข้างจะเป็นคนรุ่นใหม่ คือว่าจั่งซี้ ส่วนมากคณะหมอลำ คณะหมอลำเนาะ อันนี้ข้อยเว้าในมุมมองของข้อยเด้ ในมุมมองของข้อย เขาเจ้าสิเป็นระดับแบบว่าผู้อาวุโสนู่นนั่นนี่ แต่ว่าในสำหรับโตเกียวมิวสิกนี่ เขาสิบ่ได้สนใจว่าผู้ใดใหญ่ไผน้อย แต่เขาสนใจว่าใครมี อำนาจในจุดนั้นเขาเคารพ เขาไม่ได้สนใจว่าคุณอายุมากอายุน้อย แต่อยู่ที่หน้าที่และความสำคัญใช่ไหม ผู้ใดมีหน้าที่หยังเขาก็เคารพคนนั้น เพราะฉะนั้นก็มีแสงเบิดคุคนแม่นบ่พี่น้อง อันผู้น้อยเป็นบอสก็ว่าไป ผู้ใหญ่แน่ก็เป็นรองลงมา เขาก็เคารพต่อไป อันนี้คืออันนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสมัยโบราณ เคารพผู้อาวุโส อันนี้ก็บ่แม่นเรื่องผิดพี่น้อง การเคารพผู้อาวุโส แต่ว่าด้วยความที่เฮาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เมืองฝรั่งเอิ้นกันปานเสี่ยวพู้นเด้ อันลูก ไอ้หมู่เด็กเปียมาก็บ่ได้ว่าหม่าม้าเด้ บ่ได้เอิ้นเฮาว่าหม่าม้าเด้ เอิ้นเฮาเลยาเด้ เลยา ลูกพ่ออ้วนฉันก็เอิ้นฉันเลยาเด้ เลยา อันเอิ้นเลยา แต่ลูกข่อยยังลืมชื่อข่อยนะว่าชื่อข่อยอีหลีอีหยัง ก็ยังเอิ้นข่อย อันไปโรงเรียนเขียนกระดาษบางเด้ ลูกข่อยเขียนว่า อัน <laughs> แม่ชื่อหยัง แม่ชื่อเลยา เพ็ญพิมพ์ <laughs> ลูกสันพี่น้อง แต่แม่ข่อยลาวก็เอิ้นข่อยเลยา ชื่อเลยาเป็นชื่อภาษาสโลวีเนียเลยค่ะ ข่อยตั้ง อันชื่อนี่ข่อย อัน เป็นหยังคือได้ชื่อเลยาว่าติ มาอยู่สโลวีเนียใหม่ๆเนาะ เมื่อ 15-16 ปีที่แล้ว ฝรั่งเขาเอิ้นชื่ออีหลีข่อยบ่ได้พี่น้อง ปัดที่นี่ พ่ออีอ้วนว่ามึงต้องเปลี่ยนชื่อเด้นี่ว่าซั่น บาดนี้ปฏิทินสโลวีเนียสมัยก่อนใช่ไหม มันจะมีวันเดือนปีใช่ไหม แล้วมันจะเขียนชื่อเด็กที่เกิดวันนั้นวันนี้ มีเด็กชื่ออะไรมั่งเกิดวันนั้นวันนี้ใช่ไหม ข่อยก็เลยไป ที่แรกข่อยว่าสิเอาโซเนียหรือว่าซอนยา หลานชายข่อยว่า หืม ว่าซั่น ซอนยากับโซเนียน่ะมันชื่อผู้เฒ่าเด้อ ว่าซั่น ข่อยเหลือบไปปุ๊บ เอาเลยา แต่สะกด LEJA เนาะ เลยา มันอ่านว่าเลยา ภาษาสโลวีเนียตัว J สโลวีเนีย โครเอเชีย หรือว่าฝรั่งส่วนมากที่ไม่ใช่อังกฤษแท้ๆน่ะ ตัว J เขาจะออกเสียงยอยักษ์นะคะ แต่ว่าคนไทยอ่านว่าเลจาเลย บ่ค่ะ เลยาค่ะ เลยา อัน พวกโซนบ้านข่อยยุโรปอีหลีนี่ อันตัว J ออกเสียงตัวยอยักษ์ ยอยักษ์หรือยอผู้หญิง ก็เลยเป็นเลยา ข่อยหันไปปุ๊บ ฮะ เลยานี่มันใช่สันคักแล้ว ประมาณนี้เนาะ ข่อยก็เลยได้ชื่อนี่มาโดยอัตโนมัติตั้งแต่ 15 ปีคืนหลัง 15 ปีคืนหลัง ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าชื่อเล่นข่อยชื่ออีหลีหยัง นี่เด้ ชื่อเล่นอีหลีเด้นี่ ชื่อตุ๊กตุ๊ก เพราะว่าเกิดบนรถตุ๊กตุ๊กใช่ไหม ก็เลยเป็นโลโก้นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มา ข่อยเป็นคนคิดเยอะนิดนึง <laughs> เป็นคนคิดเยอะนิดนึงนะคะ ก็ออกนอกรอบไปแล้ว เลยาได้เว้ากับไหลหลัวไหลลวงเนาะพี่น้องเนาะ ไหลหลัวไหลลวง เว้าไปสละ ม่วนซื่นโฮแซว อัน สิว่าหยังเกาะ อัน เว้าเรื่องหยังเกาะ อันเว้าเรื่องโตเกียวมิวสิก เขาเจ้าก็แบบว่า เขาไม่ได้สนใจว่าใครแก่ใครเด็ก แสงก็ไปถึงทุกคน เพราะว่าขนาดกำลังดีนะพี่น้อง ขนาดกำลังดีคืออันแบบว่าควบคุมง่ายเนาะ มันควบคุมง่าย ถ้าเป็นหมอลำส่วนมากหมอลำวงใหญ่เพิ่นก็สิ หัวหน้าคณะเพิ่นก็สิมีมาแต่ปู่แต่ปุ้ยแม่นบ่ มาแต่พ่อแต่แม่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ก็เคารพอยู่ บัดนี้กับอันเคารพผู้เฒ่านู่นนั่นนี่ บางเทื่อผู้เฒ่าก็บ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง บางเทื่อผู้เฒ่าก็บ่ได้อิหยังมากมายดอก แต่ว่าคนที่เอาทัวร์มาลงกับคนที่เห็นต่างอย่างข่อย หรือเห็นผู้ใด เวลาเฮาเว้าอัน เรื่องใดที่มันเห็นต่างไปจั่งซี้ เห็นต่างขัดกับความขัดแย้งเนาะ เฮาก็เว้าในมุมมองของเฮาในมุมอีหลีเนาะ อันเขาเจ้าก็สิว่า จั่งซั้นจั่งซี้ สำนึกบุญคุณโน่นนั่นนี่ สูเฮ็ดงานแลกเงินค่ะ ลาออกก็คือจบนะคะ บางทีก็อยากฝากความคิดเห็นถึงทุกคนนะ บ่ต้องฮักบริษัทหลาย บริษัทไม่ได้รักเรา ขาดเราเขาก็อยู่ได้ค่ะ ถ้าทำไม่ได้ลาออกไป สมัยก่อนเคยเฮ็ดงานบริษัท เวลามีคนมาสมัครก็ว่าจั่งซี้ ทำไม่ได้มาลาออกไป แต่ตอนที่จะมาเราจะถามว่า สามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้ไหม พนักงานอยากเข้ามาใหม่ สามารถทำได้ทุกอย่าง ถ้าอยากมาอยู่นั่นเฮ็ดได้คู่อย่าง สามารถทำ can work under pressure นั่นน่ะ อันทำงานภายใต้ความกดดันได้ ตอบค่ะ ทำได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ บาดนี้ พอมาเฮ็ดงานให้เขาแล้วเฮ็ดบ่ได้ ถ้าเป็นฝั่งนายจ้างสิว่าจั่งใด ทำไม่ได้ลาออกไป คนอื่นเยอะแยะ ตั๋ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมารักบริษัทมากกว่า อะไรมากมาย อันนี้เว้ารวมๆทั่วไปเด้อพี่น้อง อันนี้เว้ารวมๆ บ่ได้เจาะจงว่าวงการหมอลำเด้ อันนี้ข้อยเว้าสู่หมู่เจ้าฟังซื่อๆ เว้าซื่อๆ เพราะข้อยเคยเป็นเฮ็ดงานโรงงานมาก่อน 10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยมาไหวโต กูสิมาอยู่จั่งซี้บ่ บ่ได้เด้ บ่ได้ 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 อัน ยายเข้าไปนอนก่อนเด้อจ้ะ ฝันดีจ้ะ ขอบคุณค่ะ ไปนอนค่ะ เลยาชื่อเพราะมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นล่ะค่ะ อัน มันมีที่มาที่ไปค่ะ บัดทีนี้อัน ผู้ลางคนว่าข้อยตั้งตามดอกส้มสีทอง บังเอิญคาแรคเตอร์มันได้ซื่อๆดอก ฟ้ายอมเสีย ฟ้าจะเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์นะ ก็ประมาณฉันนี่แหละ ก็พอดีเหมาะเจาะ แต่สะกดคนละตัวนะคะ สะกดคนละตัว ข้อยจะสะกดลอลิง อันเลยาดอกส้ม เขาจะสะกดรอเรือ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ประมาณว่า ข้อยก็เลยมองว่าการบริหารคนรุ่นใหม่เนาะ กับคนรุ่นเก่าบ่คือกัน ถ้าเราไปเว้าอันแยกแยะว่า อุ๊ย ถ้ามีเด็กน้อยปฏิกิริยามาหยัง เขาก็สิว่า ว้าย ไม่เคารพนู่นนั่นนี่ ออกไปก็ทวงบุญคุณกันอยู่บ่ปานนั้น โอ๊ย ปวดหัว ข้อยเห็นแล้ว ข้อยเบิ่งแล้ว ข้อยเบิ่งอยู่ จริงๆ คนในวงการหมอลำเขาก็อยู่รู้หยังเยอะกว่าเฮาแหน่ แต่เขาออกมาเว้าบ่ได้ เขาเว้าคือเฮาบ่ได้ไง เพราะว่าเฮาอยู่วงนอกเนาะ เฮาบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแม่นบ่พี่น้อง เฮาเว้าจั่งซี้ เฮาบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแม่นบ่ แต่ว่าคนที่เขาอยู่วงการหมอร้องหมอลำอีหลีนั่น เขาเจ้าอยากเว้าพอตาย เขาเจ้าเว้าบ่ได้ เขาเจ้ารักษาภาพพจน์ไว้อยู่ เขาเจ้ารักษาภาพพจน์ แต่เฮาน่ะมันเป็นคนนอก เฮาก็เว้าไปตามเฮาคิด จักถูกหรือผิดเฮาก็บ่รู้แหละ แต่ว่าในมุมมองที่เราเป็นคนนอกเรามองเห็น เราก็เลยพูดไปตามนั้นแหละ ตามประสาของเราเนาะ นะคะ โอ๊ย เว้ามาโดนแล้ว ข้อยสิเว้าลงแล้วเด้นี่ 30 นาทีโดนมากเลยสำหรับข้อยนี่ ข้อยสิไปหาแนวกินพี่น้อง ข้อยหิวข้าวแล้ว ข้อยสิไปกินหยังมื้อนี้ ข้อยกินเบียร์ไปแล้ว อันบ่ทันตุยง่ายดอกพี่น้อง ตราบใดที่เมาเหล้าแล้วหิวข้าวเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับผู้ที่แวะเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องเฟซบุ๊กใหม่ด้วยนะคะ ทิชาพัฒน์ เพ็ญพิมพ์ ตอนนี้คนตาม 4,200 เท่าไหร่วะ สิเป็นเพื่อนได้อีก 800 เด้อ นอกนั้นฟอลโลว์เด้อ ฉันดังนะ อย่าว่าฉันได้ สิว่าฉันยิงบ่ได้เด้จ้า <laughs> โอ้ย เว้าหยอกพี่น้อง เว้าหยอก ข้อยก็เป็นคนคือเก่านี่แหละจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 see you มื้ออื่นนะคะ